กินบักขามตัวพี่น้อง ที่บ่เอื้อนพี่น้องย่านพากันบ่อยากน้ำสันดอกหวาก็เลยบ่เอื้อน ขันอยากก็มากินตัว <laughs> บักขามครับเราจะมาตนาพี่น้องครับ เห็นบักขามก็เลยขึ้นเอาอยู่หน้า ขึ้นเอาก็เลยมาอาบน้ำแต่ว่าหัวภาษาดอกอาบน้ำแล้ว มันไปท่านอยากกินเขา แต่ว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่า ขัดกินสมลงไปแล้วมันอยากกินเขารวดจักสิแมนบ่แมน แต่อันนี้ แมนนี่ดีพี่น้อง เรื่องจริงตัว ขันกินสมแล้วมันอยากกินเขาดอก อืม กินเขากันแบบที่เนี่ย ว่าหันว่าอยากกินสมแล้วมันอยากคือเขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตั้งแต่เป็นเด็กน้อยสมัยก่อนนะพี่น้องครับ อืม ไปกินบักขามบักม่วงอยู่ตรงไห้ตรงหน้าอยากกินเขาได้แบบที่เนี่ย หันว่าห่อเขาไปจนสิตายเขาก็มีจนสิตายเขาก็มี <laughs> บักขาม กินเขากันพี่น้องมากินเขากันครับ อหย่างนี่โอ้ ปลาแดกบวงครับ เบิ้ลปลาแดกอ่าบวงง่ายๆตำบักพริกดิบใส่บักกวากแล้วก็ เอาตอนปลาแดกใส่พี่น้อง อันนี้อีหยังนี่ อืม อันนี้เป็นขัวแมงกีซ้อนครับขัวแมงกีซ้อนพี่น้องขัวแมงกีซ้อนครับนี่ ขัวแมงกีซ้อน ซื้อมาตั้งแต่ตลาด หกสิบบาทครับนี่ มันยังดิ้นเดียวเดียวเดียวอยู่ ก็เลย เอา มาขัวครับขัวใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ใส่ผงชูรสใส่รสดี เกลือน้อยหนึ่งครับ ซอส มาพี่น้องมากินน้ำกันครับว่าที่นี่เขาตั้งไว้สิที่เห็นเอื้อนนานเห็นตัวนี้ว่าเห็นตั้งแต่ถ้วยปลาแดกนี่วะ เขาอยู่ทางไหนบุเขา คนนี้กล้องเขาเห็นแล้วครับกล่องข้าว กล่องข้าวน้อยมันบ่กล้องเขาน้อยแล้วโอ้ย เกิดพลุ่มทอกับของ อืมว่ากินด้วยนั่นตัวหันว่ากินบักขามมันละว่าอยากกินเขาครับพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้อง กินบักขามก่อน กินบักขามกับเกียร์ธรรมดาเนี่ยละมันจะสิอยาก อยากได้แบบที่เนี่ย ขันยามันแล้วก็กินง่ายๆครับว่าจำเป็นต้องหาแนวกินยากพี่น้องกินก็สิละ กินขวไม่กินซ้อนสิละครับอืมครับปลาแดกบวงบักพริกดิบต้องสิละจบเลยอืม ไม่ต้องกินยาก หยุดคลิปไว้ครับพี่น้องว่าหันลูกไส้เขามา เพิ่นมาแต่ขายกาแฟหมดละออกไปอีกแล้ว พอได้ถามว่า เอาเงินบ่สนอก อืมเอาให้ก็เอาปนะคุณว่า <laughs> ก็ให้ลูกไปสามหมื่นบาทบอกลูกจะใช้เงินเปลืองนะลูกวันละสามหมื่นก็พอหันดอก <laughs> ไปเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นไปทางไหนบุ ไปหาหลบผักกาดเดี๋ยว ไปลอยหลบผักกาดกันเด้อน่ะไม่ใช่เนี่ย อืม พี่น้องครับ ว่าเสือร่องเด้อ ถามว่าอยากกินเข่าครับ ต้องกินบักขามเนี่ยกินสมว่าจำเป็นต้องเป็นบักขามอะไรเป็นบักย่อมเป็นอย่างก็แล้วแต่ครับ คนเฮามันจะเป็นสั่นเด้ชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ผู้เป็นชาวไร่ชาวนาคืออาจารย์คมหรอวะ อืมแต่ว่าผู้คนเป็นพ่อค้านักธุรกิจ เป็นเจ้าเป็นนายเป็นคู่เป็นขั้นกะ เพิ่นอาจสิบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หันไปโคกไปป่ามันอยากกินข้าวรวด หันอยากกินข้าวคักก็อย่าไปกินสมลงบัดที่เนี่ย ไปเห็นนั่นเห็นนี่อยู่โคกอยู่ป่าอย่าไปหากินครับบ่ว่าบักสมหมอกสมหม้อบักขามบักม่วงอิหยังแล้วแต่บักทันแล้วแต่ล่ะ มันกินแล้ว มันจะอยากกินข้าว ตอนมีได้พี่น้องตอนมันมีครับ ตอนมันมี หยุดไว้อีกแล้วพี่น้อง ยายเนื้อมา ห่วย ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้คนมาแต่ว่า พี่น้องครับสีอิ่มหมดละ ว่ากันคลิปหน้ากันแล้วกัน เมื่อนี้ มากินข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ว่าการที่เฮาบ่อยากกินข้าวกินน้ำเนี่ย มีวิธีแบบหนึ่งครับบ่จำเป็นต้องหาซื้อวิตามินมากินดอกบ่เป็น จำเป็นต้องไปหาซื้อยาอยากกินข้าวกินน้ำมากิน นี่ครับพี่น้อง บักขามนี่ครับกินลงไปกับเกียร์โรดพี่น้องสิอยากโรด พี่น้องครับว่ากันคลิปหน้ากันแล้วกัน บ๊ายบายครับ
กินก็บ่เอิ้นเนาะไม่ความสุขหลาย <laughs>